ธรรมบัญญัติไม่ฆ่าคนถูกครับ บัญญัติฆ่าคนที่ผิดบัญญัติ แปลว่าบัญญัติมีไว้สำหรับคนที่ทำผิด แต่มีครั้งหนึ่งบัญญัติได้ฆ่าคนที่ทำถูก การลงโทษหรือการสังหารคนบาปที่บัญญัติได้ตั้งไว้ ลงอยู่บนคนชอบธรรมที่ไม่มีบาปเลย แปลว่าตาชั่งของพระเจ้านั้นกลับเอียง บัญญัติเนี่ยถ้ามันตรงตามตาชั่งตวงของความยุติธรรมของพระเจ้าเนี่ย ธรรมบัญญัติมีไว้เพื่อลงโทษคนล่วงประเวณีคนไหว้รูปเคารพใช่ไหมเขาต้องถูกฆ่าให้ตายตามบัญญัติของโมเสสใช่ไหม แต่อยู่ดีๆการลงโทษตามธรรมบัญญัติเนี่ยไปลงอยู่บนคนที่บริสุทธิ์และไม่เคยทำบาปเลย ตาชั่งเลยแบบอืมยังไง ถ้าความยุติธรรมของพระเจ้าจะกลับมาเป็นปกติได้ก็คือถ้าคนถูกโดนลงโทษได้ คนผิดก็ต้องถูกยกโทษได้เหมือนกัน คนที่โดน โทษประหารเพราะมีการผิดธรรมบัญญัติแต่คนคนนั้นไม่ได้ผิดธรรมบัญญัติคือพระเยซูคริสต์ พระองค์บริสุทธิ์ไม่เคยทำบาปแต่พระองค์รับโทษของธรรมบัญญัติแทนเรา แปลว่าโทษจึงไปตกอยู่ที่พระองค์ไง แปลว่าใครก็ตามที่เข้าไปอยู่ในพระองค์นี่ถูกไถ่แล้ว พระองค์จึงยืนอยู่เบื้องขวาพระบิดาที่คอยแก้ต่างให้กับเรามารซาตานก็ฟ้องที่บัลลังก์คนนี้ล่วงประเวณีมาเขาต้องตกนรกเขาต้องถูกรับโทษพระเยซูบอก พระบิดาแต่ผมไม่เคยล่วงประเวณีนะถ้าคนที่ไม่เคยล่วงประเวณีอย่างผมไม่มีบาปอย่างผมถูกลงโทษได้คนคนนี้ก็ถูกละโทษได้การให้อภัยจึงมาผ่านการรับโทษของพระเยซู